ความเชื่อเรื่องพญานาคที่ปกปักรักษาในวัดสระมณี ในการพบเห็นแสงเทียนคล้ายตัวพญานาคก็ไม่สามารถยืนยันได้ว่ามีพญานาคปกปักรักษา มีอยู่จริงหรือไม่ก็ยังไม่ชัดเจน มีผู้เฒ่าผู้แก่เล่ากันว่า มีการพบเห็นแสงคล้ายดวงแก้วชนิดหนึ่ง ที่ชาวบ้านมักจะเรียกกันว่าแก้วมณีโชติ วัดสระมณีมีประวัติที่น่าสนใจหลากหลาย มีเหตุการณ์เกิดขึ้นต่างๆมากมาย มีสิ่งปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนับไม่ถ้วน ซึ่งรับรู้ได้จากกัน เล่าปากต่อปากของผู้ที่ได้มาเยือนและมีศรัทธาในพระพุทธศาสนา จากคำบอกเล่าของบรรพบุรุษชาวบ้านผักตบ มีแต่คำบอกกล่าว เมื่อวันดีคืนดี จะมีผู้คนเห็นแสงไฟที่เรียกว่าแสงมณีโชติ ลอยขึ้นมาจากสระน้ำและอยู่เหนือสระน้ำ จากคำบอกเล่านี้จึงสันนิษฐานได้ว่า แสงไฟที่ว่าอาจจะเป็นลูกไฟของพญานาค ที่แสดงสัญญาอานุภาพยินดีหรือรับรู้ถึงการจัดงานกิจกรรมต่างๆของทางวัดสระมณี เพราะตามคำบอกเล่าของผู้พบเห็น ก็มักจะพูดว่าในวันดีคืนดีจะพบเห็น คำว่าวันดีคืนดีนี้ ตามความเข้าใจ เป็นวันที่สำคัญที่ทางวัด และชาวบ้าน จัดขึ้นเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา วันพระวันศีล ที่พ่อออกแม่ออก หรืออุบาสกอุบาสิกา ที่มาปฏิบัติธรรมจำศีลที่วัด งานประเพณีก็จะเป็นวันที่มีกิจกรรม ที่สำคัญของวัดสระมณี เรื่องราวปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อพระประธาน ในอุโบสถ วัดสระมณี ที่ผู้คนทุกทั่วสารทิศเดินทางกันมาเพื่อกราบไหว้ขอพรกับองค์หลวงพ่อ พระประธาน เป็นจำนวนมากไม่เว้นแต่ละวัน วัดสระมณีจะมีหอเก่าแก่ มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ รุ่นปู่รุ่นย่า นับย้อนหลังไป 221 ปี หอปู่โคตรจะมีมาพร้อมกับการก่อตั้งวัดสระมณี จากคำบอกเล่าของเจ้าอาวาสรูปแรกของวัดสระมณี หลวงปู่ปานพุทธจิตโต เล่าว่า ได้พบเห็นหอปู่โคตรที่ยังไม่มีพระพุทธรูป ยังไม่มีอะไร จนมาในช่วงของผู้ใหญ่บ้านคำมี อินอำคา พร้อมคณะครอบครัวได้นำเอาพระประธานพระพุทธรูป องค์แรกมาถวายให้กับทางวัด เพื่อนำมาประดิษฐานไว้เป็นมิ่งขวัญมิ่งชัย ให้เคารพกราบไหว้สักการะขอพรของชาวบ้านพร้อมทั้งในหมู่บ้าน แทนองค์ปู่โคตรองค์เดิม